ก็เราย้ายมาสนามนี้ครับ เอาจังหวะนี้สกัดพลาดแล้วครับหมายเลข10โอ้โหแหวก2เข้าไปแล้วโล่งๆยังไง เซฟไหมโอ้โห2เซฟ ไม่ได้ครับเสือป่า เข้ากลางมาโอ้โหพื้นที่เบอร์ มีเยอะเลยแล้ว เอาไปด้านซ้ายครับ ยังไงโยก โยก กลับหลังก่อนเข้ากลางอีกทีนึง ทำชื่อกันสวยครับแล้ว ลูกนี้ โอ้โหไม่ยอมยิงยังอยู่ยิงสามนี้เซฟซ้ำเรียบร้อยครับโอ้โห 1-0 ครับ สวนเป่าชะอางขึ้นนำครับโอ้โห เป็นจะปิดบอลได้สวยครับ แล้วไปได้ ถึงไหม มันย้อนครับ แล้วโอ้โหเข้าช่องมาสวย ไปได้ด้วยแล้ว ยังไง แล้วลูกนี้ยิงฉลับอ้าวเรียบร้อยครับโอ้โหได้เหมือนกันครับสิริรัตนาธรครับโอ้โหแป๊บเดียวเองครับ โอ้แป๊บเดียวจริงครับโอ้โหนี่เจ้าตัวสะใจครับโอ้โหเอาเลยครับ มันสนุกเลยนะครับเกมนี้ครับโอ้โห เอาแล้วยังไง ได้ยิงนี้ เรียบร้อยครับโอ้โหความเป็นภาพของสเป่าชะอางครับโอ้โหดูครับสะใจครับโอ้โห นี่ครับโอ้ผมต้องขนลุกแทนเลยครับ บอลหนีตกชั้นมันสนุกอย่างนี้นี่เองครับโอ้โห แล้วนี้ได้ยิง แล้วมาเข้าทาง แล้วเข้าช่องก็สวยครับโอ้โหแล้ว ยังไงยังไม่ยิงโยกออกแล้วปั่นลูกนี้เซฟครับ เอาแล้วจังหวะนี้ พลาดเลยครับแล้วมาแล้วตัวเป่าจะอ้างหูกระชากมาแล้วคนเดียว ไอ้เพื่อนกลับคืนหูสวยมากแล้วยิง เซฟ โอ้โหแล้วเหมือนมีธงครับ ส่วนมาพระอก เสียแล้วยังไง แย่งกันอยู่แล้วสวยครับสิริรัตนาธรแล้วเบอร์10ยังไงสุดเส้นเลือกยิงแล้วสกัดไว้ได้ แล้วยิงอีกทีหนึ่งเรียบร้อยครับโอ้ 3-1ครับ ฟรีคิกครับยังไงครับ ส่วนตัวแล้วผมชอบเลยครับฟุตบอลที่เล่นเกมรุกใส่กันครับ นี่ครับไม่ต้องงี้ฟุตบอลเด็กครับ คิดจินตนาการสร้างสรรค์ครับแล้วลูกนี้จังหวะนี้หักข้อลูกนี้มันเบาเลยครับโอ้โหอีกแล้วครับ ย้อยมาเก็บลงสวยครับ แล้ว หนีสวยแล้วยิงปั๊มแล้วยังอยู่ ยิงยัง เข้ามาเข้าทางยิงยัด สมบัติจะอางครับยกมาแล้วยังไงลูกนี้ยิงติดเซฟโอ้ ไม่ได้ครับ โอ้จอบไม่รู้จะจอบไงครับ โอ้ โดนสิริรัตนาธรมาเข้าสกัดบีบเป็นไวครับ บอลได้ซ้ายมา แล้วสกัดมาเข้าทางครับเอาแล้ว ชิงกันสวยครับแล้วโล่งๆจังหวะนี้ยังไง ยังยิงแล้วลูกนี้โอ้ สุดยอดครับ โอ้สิริรัตนาธรครับโอ้โหสุดยอดครับลูกนี้ โอ้โหการ balance ตัวและการยิงครับหักข้อลูกนี้ครับโอ้โห หมดจดครับ ดูมา เข้ากลางเพื่อนครับแล้วเลือกปั่นลูกนี้เข้ามือผู้รักษาประตูครับ ถูกมาครับสวนป่า เข้ากลางให้เพื่อน แล้วยกมาอย่างนี้ ยังได้อยู่ ยังคืนเพื่อนยังได้อยู่ลูกนี้ตวัด บานยิงลูกนี้ครับติดบล็อกครับโอ้โหไม่ได้ครับ ติดกับมือสามตัวครับ ไหลให้โอ้โหลูกนี้ โล่งๆเลยครับแล้วเช็คลายพลาดครับ เรียบร้อยครับโอ้โห จบเลยครับอย่างนี้ โอ้โหเช็คลาย พลาดครับ แล้วสิริรัตนาธรมาอีกแล้ว ปีกสองข้างนี่จี๊ดมากครับสิริรัตนาธรแล้วโหสปีดตอนนี้มาแล้วช่วงนี้จิ้ม มาเองแล้วไปได้16เติมมาเลยครับจ่ายแล้ววิ่งมาเลยแล้วจังหวะนี้มีพื้นที่ยังไงสับหักข้อสวยครับโอ้นี่มาเองครับได้16แล้วยังไง โอ้มาจากแดนหลังครับโอ้โหขอวนก่อนครับ เข้ากลางมาแล้วกดลูกนี้ติดบล็อก โอ้โหหมดน้ำหนักไปแล้วครับบอลครับ เป่าหมดเวลาแล้วผู้ตัดสินครับ ก็เป็นสิริรัตนาธรครับได้ อยู่บนในถ้วยขอต่อไปครับ ส่วนสวนป่าชะอางครับ โอ้ ผมไลฟ์3แมตช์ครับแพ้3แมตช์เลยครับโอ้ ครับ เซ็งครับสู้ๆต่อครับขอให้สู้ต่อครับ